คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะที่เกิดเรื่องของเหตุการณ์นะคะเพลิงไหม้โรงงานแล้วเกิดการระเบิดขึ้นแล้วก็มีการประกาศตั้งแต่สายๆจากทางจังหวัดสมุทรปราการว่าให้ รัศมี5กิโลเมตรโดยรอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นนะจุดที่ต้องอพยพออกไปเนี่ยนะคะเราได้รับการติดต่อจากครอบครัวหนึ่งค่ะสามีภรรยาซึ่งภรรยาเนี่ยติดโควิดนะคะแล้วก็พักอยู่ที่คือกักตัวอยู่ตัวเองอยู่ในห้องเนี่ยนะคะเพราะว่ายังรอเตียงอยู่ที่หอพักนะคะแห่งหนึ่งที่กิ่งแก้ว12นะซึ่งตรงนั้นมันเป็นจุดที่จะต้องอพยพนะคะแล้วก็อยู่คนเดียวด้วยนะคะเพราะว่าสามีก็แยกออกมานะคะแล้วก็จริงๆบ่าย 2 โมงวันนี้จะต้องได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้มีการแจ้งทุกอย่างต้องเลื่อนก่อนด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปก็โทรมาที่สวพ911644นะคะทีมงานก็พยายามที่จะติดต่อทุกหน่วยงานเลยทั้งโรงพยาบาลเองทั้งศูนย์นเรนทรทั้งจังหวัดสมุทรปราการทั้งทีมกู้ภัยของสมุทรปราการนะทุกช่องทางที่เราพยายามจะประสานได้แล้วก็รวมถึงประสานงานไปทางพี่ๆทีมร่วมกตัญญูด้วยนะคะซึ่งจริงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าต้องไปดูสถานการณ์เรื่องของเพลิงไหม้แล้วก็ยังช่วยในการประสานงานนะคะกับทางโรงพยาบาลให้ด้วยนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เราตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดนะคะเห็นบอกว่ามีรถนะคะมารับคุณพรพรหมไปแล้วนะคะ มารับไปแล้วค่ะผู้ที่แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาที่สวพ91นะคะเข้าใจว่าน่าจะไปที่โรงพยาบาลสนาม นะคะน่าจะไปที่โรงพยาบาลสนามที่หนองจอกนั่นเองนะคะขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะขอบพระคุณทางเจ้าหน้าที่ด้วยทุกท่านเลยวันนี้คือแบบว่านอกจากเรื่องของการเข้าไปควบคุมสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้แล้วเนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของการที่จะช่วยเหลือ นะคะในส่วนของผู้ป่วยผู้สูงอายุเรื่องของการอพยพนะทั้งหมดทั้งมวลเลยทีเดียว วันนี้ก็หลายคนทำงานกันหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะเรายังคงตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยยังมีอีกหลายครอบครัวอีกหลายชีวิตที่อยู่ในพื้นที่รัศมี5กิโลเมตรที่ยังแจ้งผ่านทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วที่เราได้เห็นภาพกันไปนะคะว่าขอให้ช่วยนะคะ พานะครอบครัวของเขาเนี่ยออกจากพื้นที่หน่อยก็จะไปพักอาศัยอยู่กับญาติเพราะรู้สึกยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะก็มีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่กิ่งแก้ว17เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปนะคะให้ความช่วยเหลือกันนะคะก็ดิฉันได้รายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะส่วนในเรื่องของศูนย์อพยพที่เราติดตามกันมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะไปตามกันต่อเนื่องนะคะกับทางด้านของท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ค่ะท่านวีรยุทธคงไมตรีตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่กองอำนวยการของศูนย์อพยพนะครับ ที่อาคารสำนักงานอบตหลังเก่าครับผม
ค่ะซึ่งก็เป็นหนึ่งในศูนย์อพยพของทางสมุทรปราการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามนิดนึงค่ะจุดพักชั่วคราวหรือว่าศูนย์อพยพในพื้นที่ของสมุทรปราการตอนนี้มีกี่จุดนะคะ
ตอนนี้เฉพาะที่ทางอบตบางพลีใหญ่ประสานไว้นะครับ
ค่ะ
รวมกระทั่งทางอำเภอเนี่ยนะครับ จะอยู่ในเขตของอำเภอเราตอนนี้มีประมาณ8 ศูนย์นะครับ
ค่ะตอนนี้มีประมาณ8ศูนย์ด้วยกันนะคะแล้วก็จุดที่ท่านอยู่ก็เป็น1ใน8ศูนย์ถูกต้องไหมคะ
ครับผม ใช่ครับเป็น1ใน8ศูนย์เป็นศูนย์แรกด้วยครับ แล้วก็เป็นกองอำนวยการที่ประสานงานด้วยครับ
ค่ะตอนนี้มีที่ศูนย์เนี้ยค่ะนะที่อบต.บางพลีใหญ่หลังเก่าใช่ไหมคะซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางถูกต้องไหมคะท่านรองปลัด
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะตอนนี้มีประชาชนอพยพมามากน้อยขนาดไหนคะ
เท่าที่เช็คล่าสุดนะครับ ตอนนี้ถ้ารวมทุกศูนย์เลยเนี่ย ก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณพันถึง 1,500ประมาณนี้ครับ
หมายถึงว่าทั้ง8ศูนย์เหรอคะ
ตอนนี้ต้องยอดมันยังไม่นิ่งนะแต่เมื่อสักครู่เนี่ยได้ข่าวว่าตรงวัดบางพลีใหญ่ในเนี่ย
ค่ะ
มาเพิ่มอีกประมาณ 200-300 คนนะครับ น่าจะตอนนี้น่าจะ
อืม
ยอดยังไม่นิ่งนะครับ พอดีมันยังประชาชนก็ยังวิ่งหาจุดลงอยู่แล้วเกลี่ยให้พี่น้องประชาชนไปลงกันอยู่นะครับ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะค่ะแต่ก็มีประชาชนพอสมควรที่ต้องการอพยพแล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์อำนวยการตรงนี้ใช่ไหมคะเราดูแลกันยังไงบ้างคะเรื่องของการบริหารจัดการดูแลผู้คนที่อพยพมาเนี่ยค่ะ
ครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่มีเห็นว่าควบคุมน่าจะอันตรายแล้วทางท่านนายอำเภอได้ประกาศเป็นเขต กลุ่มเสี่ยงนะครับในระยะรัศมี5
ค่ะ
กิโลนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับให้อพยพพี่น้องประชาชนออกมา
ค่ะ
ทางเราก็ได้จัดเตรียมศูนย์อำนวยการรับผู้อพยพไว้มีแผนสำรองไว้มากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้สั่งเตรียมอาหารเครื่องดื่มนะครับ อย่างพอเพียงแล้วก็เครื่องใช้จำเป็นไว้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาถึงนะครับ
ค่ะ
เมื่อมาเกินปริมาณเราก็ได้มีการเปิดศูนย์เพิ่มเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้
ค่ะ
จาก3ศูนย์ตอนนี้เพิ่มเป็น8ศูนย์แล้วนะครับแต่เรื่องอาหารการกินนะครับมีพอเพียงนะครับทางอบต.พี่ใหญ่ของเราแล้วก็ทุกภาคส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันมามากมายนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับที่สำคัญมากๆเลยตอนนี้มีผู้นำสิ่งของมามอบให้สิ่งของจำเป็นจำนวนมากเลยครับที่ต้องใช้เนื่องจาก
อื ม
ประชาชนยังไม่สามารถกลับเข้าพื้นที่ได้ในขณะนี้นะครับคาดว่าต้องนอนที่ศูนย์กันทั้งหมดเลยนะครับที่เดินทางออกมานะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องของเครื่องนอนหมอนมุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นถูกต้องไหมคะท่านรองปลัดคะ
ครับตอนนี้ถ้าเอาตรงๆเลยถ้าเป็นเรื่องอาหารเครื่องดื่มเนี่ยเรามีค่อนข้างจะมากนะครับอาหารกับน้ำดื่มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีผู้ประชาชนนำมาให้จำนวนมากแต่ที่เราขาดแคลนก็คือเรื่องของที่นอนเครื่องใช้ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีผู้สูงอายุด้วยมีผู้ป่วยติดเตียงมาด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเด็กๆมาด้วยนะครับ
อืม
ที่เราขาดก็คือพวกที่เราจัดหาให้ไม่ทันตอนนี้ก็คือพวก ของใช้จำเป็นนะครับแล้วก็ที่พวกแปรงสีฟันสบู่
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งในระหว่างบางท่านเนี่ยอาจทานอาหารกล่องที่มีประชาชนมามอบให้อาจจะไม่ถนัดผู้สูงอายุก็อยากจะทานเป็นนมเป็นขนมอย่างนี้เรายังขาดแคลน
อ๋อค่ะเป็นอาหารอ่อนๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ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 
อืมมีเด็กเล็กมีอะไรด้วยนะคะ ผ้าอ้อมแพมเพิร์สอะไรแบบนี้จำเป็นหมดเลยแล้วก็
ครับ ใช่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 
ที่ต้องใช้คือเอาง่ายๆ
อย่างเช่นผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้ครับต้องอาบน้ำนี่ครับ
เออ คือหลายคนในช่วงเวลานั้นไม่แทบจะไม่ได้หอบหิ้วอะไรมาเลยดิฉันเข้าใจว่าอย่างนั้นพอทราบข่าวก็มันต้องรีบอพยพออกมาให้เร็วที่สุดใช่ไหมคะบางคนอาจจะหยิบอะไรติดมาทันบางคนก็มาแต่ตัวเลยมากับครอบครัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ มีเสื้อผ้ามาชุดเดียวอะไรเงี้ยครับ
โอ้ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่ท่านรองปลัดบอกว่าเรื่องอาหารน้ำดื่มตอนนี้ก็คือเพียงพออยู่แต่ว่าเรื่องสิ่งของเครื่องใช้อื่นๆใช่ไหมคะอันนี้ต้องการ
ครับผมครับ พอครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะไปบริจาค
ยังต้องการอยู่ครับ
ค่ะสามารถไปบริจาคได้เลยใช่ไหมคะที่อบตบางพลีหลังเก่า
ได้โดยตรงเลยนะครับ
อืม
ครับมาที่อาคารอบตหลังเก่าได้เลยครับ
อืมค่ะ
ผ่านหน่วยงานหลายหน่วยงานครับตอนนี้มีหลายหน่วยงานช่วยกันครับ ทางสถานีตำรวจก็มีทางอำเภอก็รับครับ
อ๋อ ค่ะค่ะหมายถึงว่าถ้าอยู่ใกล้อำเภอก็ไปฝากได้อยู่ใกล้สภ.บางแก้วอะไรก็ไปได้บางพลีก็ไปได้ไปได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับเราจะประสานงานเป็นเครือข่ายนะครับทุกหน่วยงานตอนนี้ก็เข้ามาช่วยกันเยอะมากโดยเฉพาะพี่น้องจิตอาสามูลนิธิต่างๆก็เข้ามาช่วยเยอะมากเลยครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะนะคะคิดว่า
ครับผมครับผม
เราจะต้องอพยพอยู่ตรงนี้กันกี่วันอะไรยังไงคะมีการประเมินไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยเราคาดการไว้น่าจะประมาณสัก3 วัน ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
3 วัน ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า เราควบคุมไฟได้อย่างยุติ 100% นะครับ
ค่ะ
ก็จะเหลืออาจจะมีเหลืออยู่บ้างคือพี่น้องที่อยู่ติดกับสถานที่เกิดเหตุเลยที่บ้านอาจจะพังอะไรเนี่ยอาจจะต้องดูแลกันยาวไปหน่อยนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนพี่น้องที่อยู่ในรัศมีห่างออกไปที่บ้านไม่ได้พังเสียหายเนี่ยก็อาจจะกลับเข้าไปพื้นที่ได้ก็อาจจะเหลือน้อยลงนะครับ
อืม อืม อืมค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องประเมินสถานการณ์ก่อนอันดับแรกเลยว่ามันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนแต่เบื้องต้นต่ำๆเนี่ยก็คือน่าจะ3วันหลังจากนั้นแต่ละคนประเมินอีกว่าบ้านใครเข้าไปได้ไหมบ้านใครพังเสียหายทั้งหมดก็แยกกันออกมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
นะครับเราประมาณการไว้ประมาณ3 วัน ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะทีนี้
ก็รอ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงของสถานการณ์ของโควิด -19 นะคะท่านรองปลัด นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือแล้วเนี่ยตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังหรือมีมาตรการอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมอะคะ
ก็มีครับสำคัญมากเลยตอนนี้เราต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
ทีมงานทางสาธารณสุขนะครับคุณหมอคุณพยาบาลทั้งทางโรงพยาบาลบางพลีทั้งสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอบางพลี
ค่ะ ค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่ทั้งอสมทั้งบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาช่วยเราเยอะมากในการคัดกรองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แยกกลุ่มแล้วก็ยังมีการที่ต้องทำตามมาตรการทุกอย่างครับแม้กระทั่ง จุดอพยพเราก็จะให้หลวมที่สุดเท่าที่หลวมได้เราถึงขยายออกไปไม่ให้แออัดอย่างนี้ครับ
อื
แล้วก็
มค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือพวกแมสพวกเจลต่างๆเราต้องเอาตามมาตรการทุกอย่างครับตามขั้นตอนนะครับรักษาระยะห่าง
ค่ะ
ทุกอย่างก็ยังใช้มาตรการเต็มตามที่นโยบายอยู่ครับ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะตอนนี้ที่เราไลฟ์กันอยู่เนี่ยก็มีแฟนๆรายการมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการชาวบางพลีทุกท่านเลยนะคะแล้วก็มีหลายท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องอพยพออกด้วยมีท่านหนึ่งบอกว่าคุณเจริญอินทจรบอกผมอยู่กิ่งแก้ว58ตอนนี้เข้าบ้านไม่ได้พาลูกนอนปั๊มหมายถึงน่าจะอยู่ในรถอันนี้เนี่ยไปตรงไหนได้อีกไหมคะใกล้ๆอะค่ะท่านรองปลัดเขาพาลูกไปนอนในปั๊มอะค่ะ
ครับ มีครับมีครับมา ไม่ต้องนอนในปั๊มครับมาพบเราได้เลยครับมาที่อบต.บางพลีใหญ่ก็ได้หรือถ้ามีข้อมูลตอนนี้เรากำลังกระจายทาง
อืม อืมอืม ค่ะ
นะครับว่ามีจุดไหนที่ยังรับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือยังมีจุดที่ของอบต.บางปลานะครับยังว่างอยู่นะครับรับได้อีกเป็นร้อยคนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออบต.บางปลานะ
หรือประสาน
ค่ะ
มาที่ทางกองอำนวยการก่อนก็ได้ครับเรายังสามารถส่งต่อให้ได้ครับ
ค่ะ อ่า
หรือแจ้งมูลนิธิต่างๆได้หมดเลยครับเดี๋ยวเราไปรับครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ทางทีมงาน inbox ไปหาคุณเจริญอินทจรที่คอมเมนต์มาในไลฟ์หน่อยว่าตอนนี้ตัวเองกับลูกไปนอนอยู่ปั๊มเนี่ยนะคะเดี๋ยวประสานงานตรงนี้นะคะทีนี้ถามนิดนึงว่าท่านผู้ว่ากำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะท่านรองปลัด
ครับ ครับในช่วงนี้ท่านก็กำชับมาในส่วนของเรื่องให้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดเป็นหลักครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างด้าวเราก็ดูแลนะครับเราก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เหมือนกันครับเท่าเทียมกันหมดเลยครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือ
ครับผมครับผม
ทุกคนต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าแหมพอเจอโควิดแล้วมาเจอเหตุการณ์นี้อีกนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทาง
ครับผม
เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะทั้งภาครัฐด้วยนะคะที่ตอนนี้ก็ทำงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรองปลัดค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะคุณเจริญอินทจรฟังดิฉันอยู่เนาะ ไปที่อบต.บางปลานะคะยังรับได้เป็นหลักร้อยคนเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เข้าใจว่าคุณเจริญคงจะประเมินสถานการณ์อยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวคงจะเข้าบ้านได้ไหมหรือยังไงแต่ว่าที่ดิฉันคุยกับท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล บางพลีสมุทรปราการเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยน่าจะอยู่ที่3วันเลยนะคะอย่างต่ำเนี่ยน่าจะอยู่ที่3วันค่ะเพราะฉะนั้นคุณเจริญไปที่ศูนย์อพยพดีกว่าโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์อาคารนะคะอบต.บางพลีใหญ่หลังเก่าอันนี้อยู่ติดกับโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางแล้วก็มีที่วัดบางพลีใหญ่ในมีที่โรงเรียนคลองบางกระบือด้วยนะคะแล้วก็มีจุดอื่นๆอีกด้วยนะเดี๋ยวจะ ขอดูล่าสุดหน่อยนะคะที่มีอีกมีศาลพ่อหลวงมีวัดบางฉลงในวัดบางฉลงนอกนะคะลองดูนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นเบอร์ให้นะคะในคอมเมนต์ไลฟ์นะคะเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นเบอร์ให้นะคะเพื่อให้ท่านได้ติดต่อกันนะคะหลายคนก็บอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะคุณ นันทวัฒน์นะคะคุณน้ำหนึ่งคุณจันทราคุณเดชนรงค์ นะคะแล้วก็คุณสิริศักดิ์คุณวีระบอกสู้ๆครับพี่น้องชาวบางพลีทุกคนคุณรัฐีบอกไฟจะดับหรือยังครับยังคุมสถานการณ์กันอยู่ นะคะแล้วก็ คุณเทียนฤดีนะคะคุณเจริญเมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็มีคุณแอนมาด้วยส่งดาวมาให้กำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปบ่าวแชมป์คุณสิทธิเดชด้วยนะคะคุณแจ็คด้วยคุณชายแสนดีด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปที่สายของพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรค่ะนะคะ นะคะตอนนี้ท่านอยู่ในพื้นที่นะคะตำรวจภูธรภาค 1นะคะก็จะมาดูแลนะไปดูเรื่องของมาตรการนะคะความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนวันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะเห็นภาพนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะที่ลงพื้นที่กันไปนะของทาง ภูธรภาค 1นะคะท่านผู้บังคับบัญชาการตอนนี้ก็อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ท่านลงพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ค่ะไปตั้งแต่เช้าช่วงที่กำลังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลยตอนที่กำลังอพยพเลยใช่ไหมคะท่าน
กำลัง ใช่ช่วงนั้นเราอพยพไปรัศมีแค่ไม่เกิน1 กิโลอ่ะช่วงแรกเราก็ ใกล้ๆบริเวณที่เกิดเหตุ500 เมตรแล้วขยับมาอีก800 เมตร เราก็กันเพราะว่าแรงระเบิดในช่วงแรกมันจะอยู่รัศมีประมาณ 500-800 เมตร
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนไปดูที่เกิดเหตุก็เข้าใจว่า
ค่ะ
ช่วงประมาณ6 โมงเช้านั้นน่าจะสงบแล้วเพลิงน่าจะสงบแต่ปรากฏว่าไม่สงบแล้วทาง ผู้ว่าลงมาดูตั้งศูนย์บัญชาการเสร็จแล้วก็จะมีปภ.มาให้ข้อมูลว่า จากการสอบปากคำของผู้จัดการที่อยู่ที่นั่นว่าจะมี ผู้ที่ สารเคมีที่เป็นเชื้อเพลิงอีกประมาณ 20,000 ลิตรนะฮะ
อืมค่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ยังไม่ลุกไหม้ก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดอีก
ค่ะ
ก็เลยต้อง ทางฝ่ายวิชาการทางปภ.เขาก็เลยบอกว่าต้องแรงระเบิดมันอาจจะทำให้ถึงรัศมี5 กิโล
ค่ะ
หลังจากนั้นเราปิดการจราจรถนนกิ่งแก้วไม่ให้เข้าไปในบริเวณ5 กิโลเมตรทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้จราจร100 กว่านายเนี่ยคุมพื้นที่แล้วก็ใช้กำลังไม่ว่าจะเป็นปภ.ของภาค
ค่ะ
ของตำรวจแล้วก็ ในพื้นที่ของสมุทรปราการปภ.สมุทรปราการ กำลังทหารกำลังฝ่ายปกครองอาสาเนี่ยช่วยกันเคลียร์พี่น้องประชาชนออกจากบริเวณ5 กิโลเมตรออกไปเพื่อ
ค่ะ
เกิดอันตรายถ้าเกิดมีแรงระเบิดเกิดขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของ
อืม
ฝ่ายปภ.ที่เข้าไประงับเหตุก็อพยพ มาหมด
ค่ะ
ครับแล้วก็ดูสถานการณ์ก็อย่างที่เราติดตามมาตลอดว่าปภ.ใช้สารเคมีใช้เฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
อะไรจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สงบ
อืมค่ะท่าน
ก็ใช้รถ โฟม ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดำเนินการอยู่ตอนนี้ครับก็
ค่ะ
ยัง ไปให้พี่น้องประชาชนเข้าไปไม่ได้ อันนี้
อืม
ทางศูนย์ของจังหวัดเขาก็จัดพื้นที่อพยพไว้8 จุดอะ
ค่ะ
จะรับพี่น้องประชาชนก็ประมาณเกือบ 2,000 คนเนี่ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เราก็จัดตำรวจเข้าไปดูทหารฝ่ายปกครองเข้าไปดูแล
ค่ะ
ผัดมันก็ประมาณ30 กว่าคนก็เป็น100 คน3 ผัด
อืมค่ะท่าน
ดังนั้นผมก็สั่งการแล้วก็จัดกำลังตำรวจ ทั้งหมดที่มีอยู่
ค่ะ
ทั้งจังหวัดแล้วก็เอาภาคไปช่วยด้วย
อืม
แล้วก็กำลังทหารกำลังอาสาสมัครแบ่งเขตการตรวจพื้นที่5 กิโลเมตรที่พี่น้องประชาชนไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมีพวกมิจฉาชีพไปซ้ำเติม
โอ้ค่ะ
ใช้ ตำรวจแบ่งเขตกับทหารแบ่งเขตกันตรวจอีกเก็บผัดหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าคนได้
อื
นะครับก็ตลอด
ม
24 ชั่วโมง
ค่ะ
โดยแบ่งเขตตรวจเป็นสายตรวจ รถจักรยานยนต์สายตรวจรถยนต์สายตรวจเดินเท้า
ค่ะ
แล้วก็ การจราจรก็ยังต้องระบายการจราจรก็ยังมีตำรวจอยู่ทั้งฝั่งเอกลักษณ์ฝั่งสองฝั่งเลยครับที่ปิดการจราจรครับก็ได้รับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ความกรุณาจากท่านผบ.ตร.ก็ท่านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ค่ะ
ท่านก็สั่ง หน้ากากกันพิษกันแก๊ส
อ๋อค่ะค่ะ
มาให้ตำรวจด้วยร้อยกว่าอันเพื่อที่จะใส่แต่ละผัดที่เข้าไปใกล้ๆบริเวณเพราะว่า จากนักวิชาการของผู้ว่าแถลงไปเนี่ยแล้วก็ปภ.แถลงเนี่ยพวกแก๊สที่
ค่ะ
ควันไฟที่มันพวยพุ่งอยู่มันเนี่ยมันจะมีสารพิษที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้
อ๋อใช่ค่ะค่ะ
ก็จะ มีกลิ่นมีอะไร ที่มันเป็นอันตรายก็ให้เจ้าหน้าที่ป้องกัน
อืม
พี่น้องประชาชนข้างในก็เคลียร์ออกน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะครับแล้วก็ให้สายตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็หลายคนก็ถามแต่ตอนนี้ก็ไปอยู่ในที่อพยพแล้วก็
ค่ะ
มีทุกหน่วยมาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัคร
ค่ะ
ทางพี่น้องประชาชนทางฝ่ายจังหวัด
ค่ะ
นะฮะเขาก็ ดำเนินการดูแลไม่ว่าที่หลับที่นอน อาหารการกินนะครับ
อืมค่ะ
ได้รับพระราชทานด้วยนะจากครูบา
อืมค่ะ
ต้อง ก็มาช่วยกันดูแลพี่น้องอยู่ก็แต่แจ้งให้พี่น้องทราบว่าตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือเพลิงยังไม่สงบ
ค่ะ ค่ะ
สอง ควันไฟเนี่ยมันยังเป็นพิษอยู่มันยัง
ค่ะ
พวยพุ่งอยู่มันก็จะเป็นอันตรายพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะ
ก็พี่น้องประชาชนเราก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่า คนที่ไม่จำเป็น ไม่ต้องเข้าไปดูฮะเดี๋ยว
ค่ะ
การรวมกลุ่มกันก็จะเกิดปัญหาโควิด
อืมใช่ค่ะอยู่ในสถานการณ์โควิดด้วยเจอเรื่องของเหตุนี้ด้วยโอ้นะคะก็หนักกันทุกส่วนเลยทีนี้มีประชาชนถามว่า
ว่า ครับก็ เป็นที่
ค่ะค่ะท่านผู้บัญชาการคะนิดนึงค่ะมีประชาชนถามว่าเอ๊ะท่านพอจะมีข้อมูลไหมคะว่าที่บอกว่าตอนนี้เรายังคุมเพลิงไม่ได้นะคะแต่ว่าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยมันน่าจะเร็ววันนี้ไหมคะ
ก็น่าจะดูวันนี้ครับคืนนี้เพราะว่า ในเรื่องการดับเพลิงเนี่ยทางผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อครู่ก็คงให้สัมภาษณ์ไปว่าปภ.ก็กำลังดำเนินการตามขบวนการอยู่ฮะใช้โฟมใช้สารซึ่งเราได้รับมอบหมายมาจากหลายๆหลายๆที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
60,000 ลิตรได้นะฮะที่ตามที่ท่านผู้ว่าได้แถลงไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการอยู่ก็ยังให้คำตอบ 100% ได้ว่าจะต้องหยุดวันนี้หรือวันพรุ่งนี้อะไรเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันสามารถที่ฟังท่านพูดก็สามารถคุมไว้ได้ที่ไม่ให้ลามไปเกิด
ค่ะ
เหตุที่ข้างๆโรงงาน
อืม
ข้างๆนี้ครับ
อืมค่ะ
ก็รอฟังจากศูนย์สวกของจังหวัดที่เขาตั้งอยู่ว่าเขาจะสรุปว่าจะให้พี่น้องประชาชนเข้าได้วันไหนก็ต้องดูการ ดับเพลิงก่อนว่า
ค่ะ
มันปลอดภัยแล้วหรือยัง
ก็ต้องดูอืม
ถ้าเขาเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็เขาจะแจ้งให้ทาง
ค่ะ
พวกเราช่วยแจ้งทางศูนย์อพยพก็จะนำพี่น้องประชาชนกลับเข้าไปในที่พัก
อืมค่ะนะคะ
ยังไม่กลับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจกับ
ค่ะ
ฝ่ายปกครองทหารช่วยกันดูแลความปลอดภัยแล้วก็ขอร้องผมก็บอกให้ทางสท.ด้วยนะครับว่าให้กลับเรียนทางพี่น้องประชาชนว่าได้บอกตำรวจแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่เนี่ยเราต้องสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นอาจ
อ๋อ
จะทำประวัติถ่ายรูปไว้เพราะว่า
ค่ะ
เราประกาศมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วก็
ค่ะ
พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ทราบแล้วก็ไม่เข้าไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเนี่ย
อืม
มีเจตนาไม่ดีหรือ
อืม
แอบเข้าไปก็ต้องมีการ ให้ทำประวัติไว้ก่อนเดี๋ยว
อืมค่ะ
เข้าไปลักเล็กขโมยหรือไปขโมยของเราจะได้รู้ว่าเวลานี้วันนี้เจอใครที่ไหนอย่าง
อา ค่ะ
ครับผม
ท่านถามนิดนึงค่ะอย่างวันนี้นะคะทางสวพ
ความเชื่อมั่นต้องจะไป
91ของเราเองเนี่ยก็ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือ ว่ามีผู้ที่ติดเชื้อโควิดและอยู่ในพื้นที่รัศมี5กิโลเมตรแล้วก็เหมือนกับว่าวันนี้โรงพยาบาลเนี่ยนัดจะมาบ่าย 2แต่พอมันเกิดเหตุนี้ขึ้นก็เลยมีการเหมือนว่าเลื่อนแล้วทุกอย่างเธอก็ไม่สบายใจเอ๊ะถ้าเธออยู่ตรงนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาวันนี้เราก็พยายามช่วยประสานงานจนกระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำเนี่ยนะคะมีรถของทางกทมเนี่ยมารับเธอไปที่โรงพยาบาลสนามที่หนองจอกแล้วทีนี้ก็เลยจะถามว่าเอ๊ะทางตำรวจเองเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะคืออาจจะมีผู้ป่วยคือตอนนี้มันมีตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วยังอยู่ที่บ้านเพราะว่ารอเตียงอยู่เยอะในพื้นที่นั้นเรามีการไปสำรวจยังไงบ้างไหมคะว่ายังมีใครตกค้างอยู่ไหม
ครับ ครับ ก็ ตอนนี้ให้รถเข้าไปสำรวจคนไปสำรวจส่วนใหญ่จะไม่มีพี่น้องประชาชนอยู่เลยฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะ
อืมค่ะ
ก็ได้รับแจ้งรับรายงานมาอย่างนั้นเพราะเราก็เป็นห่วงเพราะบางคนอาจจะป่วย
ค่ะ
ติดเตียงหรือว่าไม่สบายเนี่ยฮะเราก็ประสานกับทางแพทย์พยาบาลแล้วก็หน่วยอาสากู้ภัยเนี่ยเขามีรถพยาบาลด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องโรงพยาบาลสนามก็อย่างที่บอกฮะทั้งที่กทมทั้งบุษราคำ
ค่ะ
เขาก็เตรียมพร้อมไว้ให้ตลอดครับก็
ค่ะ
ยังไม่มีปัญหาที่บอกว่าเฮ้ยแล้วคนเป็นแล้วจะไป
อืม
ยังไม่มีครับ
คือยังไม่มีแจ้งเข้ามาแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ใช่ไหมคะ
ก็ 01 ฮะ191ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ที่ผ่านมาก็ 50 กว่ารายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะประสานงานให้ไปตามที่โรงพยาบาลที่สามารถรับได้โรงพยาบาลสนามได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะท่านผู้บัญชาการคะถามนิดนึงว่าสถานการณ์ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนี้เรื่องของกลิ่นหรือควันเนี่ยมันยังมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเบาบางไปแล้ว
ยังเยอะอยู่ครับยังเยอะ
ยังเยอะอยู่
เยอะเหมือนกับช่วงเช้าที่ผมไป กับช่วงตอนก่อนมืดนี่ก็ยังพอๆกันอยู่เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
ยังไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยครับ
โอ้
ก็คิดว่าครับเพราะว่าได้สอบถามแล้วว่าบางทีดับแล้วก็ยังต้องรอ
ค่ะ
ควันยังมีอยู่
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เห็นที่สภ.บางแก้วพี่น้องประชาชนเยอะมากๆไปแจ้งความเพราะว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้เราอำนวยความสะดวกยังไงบ้างคะ
เราได้ตั้งสปก.ที่นั่นรวบรวมงานสอบสวนทั้งจังหวัดแล้วก็ทางโรงพักต่างๆมาช่วยเนี่ย26
ค่ะ
นายนะวันนี้มีคนไป
ค่ะ
รอรับแจ้งความเสียหาย177 คนนะ
ค่ะ
177 คนแต่ว่าเราสอบไปแล้ว173
ค่ะ
ส่วนอีก4 คนเนี่ยเขาขอกลับบ้านไปก่อน
อ๋อค่ะ
เบื้องต้นนี่ก็มีความเสียหายกำลังอยู่ระหว่างประเมิน รถยนต์นี่ก็เสียหายไป17รถจักรยานยนต์เสียหายไป4
อืม
คันนะครับ
ค่ะ
ต้นนะวันนี้พรุ่งนี้เช้า8
ค่ะ
โมงก็เริ่มต้นใหม่ได้นัด
โอ้ย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะยังมีผู้เสียหายเข้าไปทยอยแจ้งความเพิ่มเติมอีกเยอะเลยใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ก็มาเรื่อยๆครับ
อืม
ก็อยู่บริเวณรอบๆที่เกิดตั้งแต่แรงระเบิดครั้งแรกกับครั้งที่สองที่เกิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
เบื้องต้นก็แต่ละรายก็จะมีความเสียหายตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงทั้งหลังเลยก็มีครับ
ค่ะอืมค่ะนะคะ
เราก็รวบรวม
ท้ายนี้ให้ ค่ะ
ในหลักฐานไว้
ค่ะ
ในสำนวนเรียบร้อย
ได้ค่ะนะคะท้ายนี้ให้ท่านผู้บัญชาการได้ฝากนิดนึงค่ะว่าประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือจากพี่ๆตำรวจโทรไปที่เบอร์ไหนยังไงได้คะ
นะสำหรับนี้ครับ ครับก็ยังต้องใช้เบอร์191เหมือนเดิมนะครับได้ตลอดเวลาเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดไว้คอยรับบริการตลอดแล้วก็ตามศูนย์ที่ตอนนี้ศูนย์อพยพทั้งหลายก็ยังมีอยู่8ศูนย์เนี่ยก็สามารถที่ไปเข้าเดินเข้าไปได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ ทุกเรื่องทุกฝ่ายเราร่วมมือกันหมดนะโดยผบ.เหตุการณ์ก็เป็นผู้ว่าส่วนผมเนี่ยผู้บัญชาก็จะรายงานให้ท่านผบ.ทราบตลอดท่านก็ห่วงใย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งลูกน้องมาให้ส่งจิตอาสามาร่วม
ค่ะ
ตั้งแต่อพยพตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อืมค่ะนะคะวันนี้ทางสวพ91ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะนะคะอ่ะขอบคุณคุณหนิงด้วยส่งดาวมาให้35ดวงอัปเดตสถานการณ์กันต่อในช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะลากันไปก่อนในช่วงไลฟ์รอบ2นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกัน